ก็เป็นฤกษ์ดีทุกวันนะคะ วันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะประกาศให้พี่น้องประชาชนรู้ว่าเราพร้อมพรรคเพื่อไทยพร้อม full team ค่ะ
จุดเด่นของแต่ละคนยังไงบ้างคะสำหรับเป็นตัวเลือกให้ประชาชน
ไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนกันเลยทั้งสามคนนะคะ บอกแล้วพรรคเราเลือกเลือกพรรคเพื่อไทยได้ทั้งสามคนไปทำงานแน่นอนใช่ไหมคะ
คุณเศรษฐามองยังไงคะสำหรับแคนดิเดตทั้งสามคนมีบุคลิกที่แตกต่างกัน
ครับ โอ้ยเราทำงานครับแต่ละคนมีจุดแข็งครับท่านท่านชัยเกษมก็มาด้วยความอาวุโสเป็นนักวิชาการทางด้านกฎหมายนะครับเป็นอดีตอัยการสูงสุดท่านเป็นคนที่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของพรรคอยู่พรรคมานานครับ
ท่านค่ะทางประชาชนก็สงสัยว่าพออยู่ในสภาแล้วค่ะ ทางพรรคจะเสนอชื่อใครเป็นอันดับหนึ่งคะท่าน การเลือกนายกรัฐมนตรี
ผมว่าทีละ step ดีไหมครับขอให้ถึงวันที่สิบสี่ก่อนหลังวันที่สิบสี่แล้วเดี๋ยวเราก็ไปว่ากันหลังจากนั้นดีกว่า
จนจนถึงจนถึงวันนี้อ่ามองไปถึงวันที่
นะครับ
สิบสี่ เนี่ยค่ะ แนวโน้มที่ว่าจะอ่าจะจะมอบหมายให้ใคร
ไม่ลงต่ำก็ได้ไม่ลงต่ำไม่ลง
จะเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งที่จะเสนอในสภาไหมคะ
ไม่ไม่มีนะนิ่งนะ
มองไปอนาคตในวันที่
ไม่มียังไม่มองมองแค่วันนี้เอาแค่เผยแพร่นโยบาย
ยังไม่ ใช
ให้ทั่ว่ถึงประชาชนนะครับไปไปไปพบปะจะจะเจอพี่น้องประชาชนให้เยอะที่สุดเท่าที่สามารถทำได้นะครับไปขยายนโยบายที่วันนี้จะมีการประกาศจากตัวเลขบางตัวซึ่งก็น่าจะตื่นเต้นนะครับขออนุญาตไปไปไปทำหน้าที่ตรงนี้ก่อนดีกว่า
ปัจจัยในการเลือกเบอร์หนึ่งคืออะไรคะ
ในแคนดิเดตเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้คิดถึงว่ามันมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สามหรือยังไงก็ตามแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะทุกบัญชีเราเสนอชื่อเต็มหมดไม่ว่าจะเป็นบัญชีสสเขตปาร์ตี้ลิสต์หรือแคนดิเดตเพื่อให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดค่ะนั่นคือสิ่งจำเป็นวันนี้นโยบายรอติดตามว่าจะเป็นยังไงบ้างตัวเลขที่บอกว่าจะมาเปิดเผยก็เปิดเผยวันนี้ค่ะก็ขอให้เราติดตามอันนั้นดีกว่า
แต่ประชาชนก็อยากจะทราบว่าเบอร์หนึ่งคือใครค่ะ มันน่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้คะแนนเพิ่มมากขึ้นไหมคะ ถ้ามีความชัดเจนใครเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อืมสำหรับเราเองนั้นเราถึงบอกนะคะว่าสามคนนี้ไม่มีใครเหมือนกันเลยแต่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ไหนก็ทำงานร่วมกันอยู่ดีอันนี้คือสิ่งสำคัญของพรรคค่ะ
What what will be the main challenge for you in this race? What will be the main challenge for you in this race?
Hmm, I think the number, the number of of um, of Pheu Thai and you know of uh, all the district that they got the, the different numbers, it's gonna be hard for you know for them to memorize, even for me as well. So yeah, it's gonna be challenge, but we we're gonna go communicate as much as possible.
If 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 I may add, I think the key challenges are that we have many policies that will benefit the people of Thailand. So we need to really communicate well and make sure we cover all ground.
Will you join with เพื่ออ่า พี พี อาร์ พี
อะไรนะ
Will you join with พี พี อาร์ พี
พลังประชารัฐเหรอ Um, that's that's too early to tell right now. So right now we just focus on us winning the landslide. So that's our goal first. Thank you.
What if what if there's another coup?
Should it be another coup? I don't think so.
Well, for me, that's for you to tell.
I don't think so.
Do you think people can accept that? I doubt it. After eight years, I think that's
We suffer enough.
way too long.
And, and can you explain for foreign press, how do you um, cooperate amongst each other? Who will make the race of you if you win?
If we win,
Yeah.
I think the exec- executive director of the party will decide who will be the candidate for prime minister.
วันนี้ วันนี้ชมหน้าทางทั้งสามท่านเนี่ยจะเป็นการตอกย้ำแลนด์สไลด์เป้าหมายของพรรคเพื่อไทยเลยไหมคะที่เราเปิดตัววันนี้
แน่นอนค่ะ เราตอกย้ำกันทุกโอกาสที่เราจะสามารถทำได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเราจะต้องวันนี้ค่ะ อาศัยแค่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ เราต้องชนะไปด้วยกัน ประเทศต้องชนะไปด้วยกัน ประชาชนต้องออกมาเลือกอนาคตกำหนดอนาคตของตัวเองไปด้วยกันกับพรรคเพื่อไทยค่ะ
สามคนนี่ถือว่าเด่นกว่าเหนือกว่าพรรคอื่นไหมคะ เพราะเรามีตั้งสามคนพรรคอื่นแค่หนึ่งคน
<laughs> อย่างที่เคยบอกหลายรอบนะคะ เราเจออะไรกันมาเยอะ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจจริงๆในเรื่องของนโยบาย เพราะฉะนั้นเราเองทั้งสามคนเนี่ยพร้อมเป็นตัวเลือกให้ประชาชนนะคะ เพราะว่าเราอยากได้นายกที่มาจากพรรคเพื่อไทย เพื่อผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้สำเร็จค่ะ
คุณอิงคะขออนุญาตคุณอิงคะขออนุญาตเรียนถามนิดนึงวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญของพรรคเพื่อไทย แล้วเมื่อเช้าพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้ยกบทราชนิพนธ์ของในหลวงของรัชกาลที่ หก ขึ้นมาว่าประเทศชาติถ้าไม่มีความสามัคคีกัน มันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ นี่คือพรรคเพื่อไทยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ถูกต้องนะคะ ประเทศชาติต้องมีความสามัคคีกันถึงจะไปต่อได้ เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเลือกมาแล้วก็ไม่ควรทำรัฐประหารค่ะ
If in power, would you support amnesty for one one two cases, including for children who have been charged?
Uh, I think that's that should be discussed in the future when we can form the government. Of course, that if it's you know can harm harm like um, the peaceful of the country, we all need to talk. So that's that's the main idea.
อาจารย์ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ชัยเกษมนิดนึงค่ะตื่นเต้นไหมวันนี้เนี่ยได้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งอาจารย์
ต้องต้องถามว่าทำไมต้องตื่นเต้นล่ะครับ ไม่เห็นมีเหตุจะต้องตื่นเต้นเลยครับ
เพราะว่าคนที่สามเนี่ยคือพ่อสื่อตอนก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์มามีการเดาหลาย
เก่าแล้วเก่าแล้ว
ๆ คนเลยสุดท้ายก็มาลงที่ชื่อของอาจารย์ชัยเกษม
อ๋อ ครับ ก็ก็เฉยๆนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะยังไงสามคนเอ่อโอกาสจะลงที่ผมนี่ยังยากนะ
อ๋อ <laughs> อาจารย์พูดอย่างนี้ได้ไง
อาจารย์ถ่อมตัวมากเพราะ
ถ้าอย่างนั้นสองคนเป็น
สม
ว่าอาจารย์ถ่อมตัวมากครับอาจารย์ถ่อมตัวมากครับโอ้
ถ่อมตัวมากสมศักดิ์ศรีแล้วค่ะอาจารย์ต้องอาจารย์ต้องได้เป็นแคนดิเดตถูกแล้วค่ะ
ครับ
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมทุกท่าน
ขอบคุณทุกคนนะคะ รอ